สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมนี้จะชื่อเกมว่า Sky Clash Lords of Clans นะครับผมจะเป็นเกมมือถือ MMO RTS นะครับ จะเป็นแนวแบบ Tower Defense นะฮะ ที่จะให้เราเนี่ยนะครับไปต่อสู้ป้องกันฐานทัพบนฟากฟ้านะครับ เพื่อที่จะ ปกป้องเหล่านักเวทของเรานะครับ แล้วก็เหล่าผู้คนในเมืองของเรานั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครที่ชอบเกมนะแบบว่าTower Defense แบบนี้นะครับ ก็ไม่ควรจะพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในตัวเกมเนี่ยนะฮะจะมีระบบแบบPVP แบบ Real Time เลยนะครับ แล้วก็เรายังจะสามารถต่อสู้กับผู้เล่นในทั่วโลกเลยนะครับ เพื่อที่จะคว้าถ้วยรางวัลมานั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าครับผมนะตอนนี้ตัวเกมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองกันแล้วนะครับผมนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมือง Emerald นะฮะโอเค กดเข้าไป มาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าหลักการสอนนะครับ สอนการเล่นนั่นเองนะฮะแล้วก็กดคลิกตามมันนะครับ มันก็จะ สอนเรานะครับ เบื้องต้นนะฮะอันนี้เป็นการก่อสร้างนั่นเองครับ ก่อสร้างเข้าไปเรียบร้อย ก็จะใช้เวลาในการก่อสร้างครับ แล้วก็กดนาฬิกาก็สามารถสร้างเสร็จแล้วนะฮะนี่ภาพเกมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผม อ่ะ ยังไงต่อครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินมาบุกครับนี่ฮะมียิงปืนใหญ่ครับ เมื่อกี้ที่ปืนใหญ่ที่เราสร้างไว้นั่นแหละนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็คือการป้องกันนั่นเองนะฮะต่อไปครับ มา อันนี้คือ ไปครับ โอเคมาเป็นโหมดแบบว่า เนื้อเรื่องของเราแล้วนะฮะ ลาก มาไว้ตรงนี้นะครับ ลาก อันนี้ผมเล่นอยู่ใน BlueStack นะครับผมเมื่อลากเสร็จแล้วนะครับ ก็กด start start ปุ๊บนะครับ ก็เรือบินของเราก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่คือ การสอนการเล่นแบบพื้นฐานนะครับ เริ่มแรก โอเค กดเข้าไป ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อย มันเหมือนกับแบบว่าเป็นการแบบว่าสำรวจพื้นที่นั่นเองนะครับผม เพราะว่าจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ โดยรอบเนี่ยนะครับยังมีหมอกอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไอ้พวกเรือพวกนี้แหละนะครับ เรือบินของเราเนี่ยนะครับ ตรวจสอบนะครับ พื้นที่ต่างๆเราต้องจัดการมัน โอเคอัดยาจัดการ กดตรงไหนวะ กดอันนี้เหรอโอเค <laughs> ผมก็มองไม่เห็นโอเคครับ กดตรงนี้ครับโอเคไปเลย มาแล้วครับ ทีนี้ก็เราก็จะกดคลิกครับ คลิกเพื่อที่จะเอาเรือฐานทัพเรานั่นแหละมา ไม่ใช่เรือดินะฮะเรือบินเครื่องบินก็ได้อะนะครับโอเคกดมาครับ เอามันมาครับ นี่มีเท่าไหร่เอามาให้หมดครับ เรียบร้อยแล้วนี่ ทีนี้ก็ต่อสู้แบบยาวๆฮะนี่ เรียบร้อยชนะแล้ว โอเค ต่อไปครับกดมาที่บ้านครับเพื่อที่จะอันนี้คือบ้านเรานะฮะ มาครับเรา มาสร้างหมู่บ้านกันต่อดีกว่าครับโอเคจัดไป เรียบร้อยอันนี้คืออะไรวะอ๋อบ่อเงินบ่อทองของเราครับผมนี่ กดให้มันเสร็จรวดเร็วครับ complete เรียบร้อย อันนี้ก็จะมาแนะนำแบบคร่าวๆนะฮะโอเคกดสร้างไป complete เสร็จแล้วจัดไปครับ นี่อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับเรียบร้อยสร้างเสร็จหมดแล้ว อันนี้คืออะไรวะ มันก็เตรียมไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับพื้นที่นะครับแล้วก็สร้างนะฮะ เย่อันนี้เป็นการสร้าง เหล่านักรบของเราครับนี่ กดไว้ กดให้มันถึง20เลยไหมโอเคเรียบร้อย สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเมื่อกี้ในส่วนของการสร้างให้เสร็จรวดเร็วนะครับจะต้องใช้เพชรนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเล่น เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับมันก็จะให้เราทดลองก่อนนะครับอันนี้ เอาละมาสู่โลกของเราอีกครั้งหนึ่ง ไปอีกต่อสู้อีกครับด่านต่อไปครับไป battle ครับอันนี้ยังเป็นการต่อสู้แบบว่า กับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ต่อสู้กับเมืองแบบที่ไม่ใช่เมืองของคนจริงๆอ่ะนะฮะอันนี้เราแบบว่ามาหาอุปกรณ์กันก่อนนะครับนี่เราก็ส่งเหล่าทหารของเรามาได้ นี่ เรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับทหารเรายังเหลือ8นะยังกดมาไม่ครบเลยนะครับเอาไว้แค่นี้พอ คล้ายๆกับพวกเกมClash of Clans หรือเกมอะไรแหละนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันจะต่อสู้อยู่บนอวกาศอะนะครับไม่ใช่อวกาศดิต่อสู้อยู่บนฟ้านะฮะ โอเคลากมาครับทีนี้ลาก มาตรวจสอบที่อื่นบ้างนะครับกด start มาครับ อย่างที่มันสอนเรานั่นแหละนะฮะ ถึงแล้วเรียบร้อยเย่ นะครับตรวจสอบปั๊บอันนี้คืออะไรเอ่ยเราเจออะไรครับ เลื่อนมาเลื่อนมา กดมาเลย เรือก็กำลังจะวิ่งมาแล้ว ปั๊บเจอแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อต่อสู้กันครับต่อสู้กัน เราต่อสู้ชนะครับเดี๋ยวเราก็ได้ของรางวัลมานั่นเอง พอเลื่อนไปแต่ละพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็จะเจอนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามานี่เห็นไหม กลับเมืองก่อนกลับเมืองก่อนกลับหมู่บ้านเรา อย่าเพิ่งไปต่อสู้เลยนะตอนนี้นะครับ มันบอกให้เรามายังไงเราก็ไปตามมันอย่างนั้น โอเคมีเวลาในการเดินทางนะครับเนี่ย แต่ว่านะตอนนี้มันยังให้เราแบบทดลองเล่นกันก่อนนะครับก็คือแบบใช้เพชรแบบว่าจริงๆมันต้องเสียเพชรในการใช้นะครับ เอาละเสร็จแล้วทีนี้ครับนั่นก็คือขั้นตอนข้างต้นนะครับที่จะเป็นการสอนเรานะครับให้เรา เล่นนั่นเองนะฮะแล้วก็เราตั้งชื่อมาเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นการแบบว่าเริ่มต้นที่จะเล่นจริงๆจังๆแล้วนะฮะ กดอัปเกรดครับผมเสียเงินไป 1,000 สร้างให้เสร็จไวๆด้วย โอเคนี่ได้เพชรมาฟรีๆแล้ว1อันครับ น้องๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็จัดไปเลยนะฮะอันนี้ผมเล่นอยู่ในBlueStacks นะครับยังหมุนไม่ได้ทำไงดีวะ แก้ปัญหายังไงดีครับท่านผู้ชม อ่าฮะเลื่อนโอเคเลื่อนแล้วไงต่อ <laughs> โอเคเรียบร้อยฮะ ค่อนข้างจะงงนิดนึงครับเพราะว่าเล่น BlueStacks นะผมยังตั้งค่าไม่เป็นใครตั้งค่าเป็นก็บอกด้วยแล้วกันนะครับว่าให้มันแบบคล้ายๆกับแบบเวลาที่แบบซูมเข้าซูมออกเหมือน ในจอโทรศัพท์ทำยังไงนะฮะ <laughs> ทำไม่เป็นนะครับ เอาละทีนี้ก็เราก็มาต่อสู้กันแบบจริงๆจังแล้วนะฮะกดรับเงินหน่อย นี่เรียบร้อย product ของเราครับเราสามารถที่จะเข้าไปสร้างทหารของเราได้ นี่ โอเคตอนนี้มีทั้งหมด25สร้างอีกหน่อยละกัน10สร้างอีกสัก10แล้วตอนนี้มันก็ยังไม่ปลดล็อกอย่างอื่นนะครับ มาดูที่ หน้า shop ของเรานี่อันนี้คือสร้างอะไรเอ่ย สร้างเลยสร้าง ไปเลยโอเคเสียเพชรแค่นี้ ไม่เป็นไรสร้างให้มันเสร็จๆไปครับ นี่มันก็จะแนะนำเราเรื่อยๆครับว่าจะให้มีอะไรบ้างสร้างมันเสร็จๆไปนะ โอเคนี่ สร้างให้หมดครับนี่ ให้เมืองเรานั้นยิ่งใหญ่ครับผมโอเคเรียบร้อยต้องมีป้อมปืนด้วยเอาไว้ยิง โอเค อันนี้ผมจะใช้เพชรแบบรัวๆเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ใช้เงินแบบรัวๆด้วย เงินพอวะเนี่ยนะตอนนี้ สร้างไม่ได้แล้วอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้เงินเราไม่พอครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปจัดการครับ ไปจัดการ ข้างนอกดีกว่าครับ โอเคมาโอ้ ได้เพชรมาคืนแล้วนี่ไงโอ้เพียบเลย เย่ นี่อ๋ออันนี้เข้า Facebook นะครับก็จะได้อันนี้ของมานะครับได้เพชรมาอีกนะครับ โอเคแล้วก็ไป ให้เรทเกมหน่อยนะครับว่าจะได้กี่ดาวอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้มาอีก15เพชรนะ ก็ไปหน่อยแล้วกันนะครับใครอยากได้ก็จัดไป โอเครับเงินหน่อยเงินมาได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ ครับมาครับจัดการครับไปโหมดต่อสู้กันอีกทีโอเคมันก็จะสอนแล้วอีกหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อสู้ที่ไหน มาที่ มาที่นี่ดีกว่า ไม่มีทหารมันบอกว่าไม่มีทหารเว้ย ฮะเอาไปให้หมด โอเคตาเลย ลุย ไปเลยครับเรือของเราไม่ใช่เรือดิ อะไรวะ ไอ้นี่ เครื่องบินนะเครื่องบิน อากาศยานของเรานั่นแหละนะครับ โอ้โหเวลาที่มันจะเลื่อนเนี่ยมันต้องนับเวลาถอยหลังเงี้ยเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเราสามารถใช้เพชรได้เพราะฉะนั้นผมใช้เพชรเลย จบไปให้มันต่อสู้ครับนี่ เนื่องจากว่าอันนี้มันไม่มีทหารไงนะฮะแต่ว่าเราก็เสียทหารไปเหมือนกันนะครับไม่เป็นไร โอเคนี่มีต่อสู้แล้วอันนี้ล่ะมีทหารป่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะเดี๋ยวไปก่อนดีกว่าครับมานี่ดีกว่า มาต่อสู้ที่นี่ก่อน มาเด้ เอ๊ะด่านนี้จะคุ้มค่าป่ะวะถ้าเกิดมาต่อสู้เดี๋ยวก่อนนะ เอาด่านตรงนี้ก่อน เอาด่านนี้แหละมาลองกันเลยลองกันเลย อันนี้แล้วกัน โอเค ทหารจัดไป เราต้องวางแผนหน่อยนิดนึงนะครับว่าเราจะเอามันมาอยู่ตรงไหนมีแค่3เองนะ อ่ะ สู้ได้ปะเนี่ยชิบหาย โอ้โห นี่ผมพลาดมากเลยฮะกลับบ้านครับผม อันนี้ละกันนี่เอาใหม่ มาให้เยอะๆเยอะๆไว้ก่อนเยอะๆไว้ก่อนนี่ เสียทหารเยอะเหมือนกันนะ เรียบร้อยนี่แหละทีนี้ก็ได้เงินมาอย่างเดียวแล้ว นี่ครับเงินมาแล้วเงินมาแล้ว ว้าว ลองผิดลองถูกไปนะครับเพราะว่าผมก็ลองผิดลองถูกไปนะฮะเนื่องจากว่ามาเล่นครั้งแรกนะครับก็มาเล่นมาพร้อมกันนี่แหละนะฮะ นี่แน่ได้มาแล้วอีกหนึ่งดาว นี่ เรียบร้อย เย้ เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะต่อไปคืออะไร เราไปด่านอื่นต่อไปได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน เนาะ มันกลับบ้านอยู่อ่ะพากลับบ้านก่อน เข้าค่ายของเราครับเข้าบ้านของเราก่อน เย้ โอ้เจ๋ง เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะอ่ะมีของอะไร ให้กดใช้ อ่ะมีเงินแล้วเดี๋ยวสร้างก่อนนะฮะอันนี้สร้างป้อมไว้ก่อนอ้าวสร้างได้แค่อันเดียว ป้อมพวกนี้ยังสร้างไม่ได้โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยสร้าง อันนี้ล่ะโอเคได้มาอีกหนึ่งเพชร เย้ เงิน มีทหารอะไรใหม่สร้างไหมอัปเกรดเลยแล้วกันครับนี่ ใช้เพชรไป5ไม่เป็นไรใช้ครับผมจะใช้ ตัวนี้มีเงินเท่าไหร่ ได้อยู่ สร้างตัวนี้ พอปะวะ สร้างให้หมดใช้เพชร สร้างไป เงิน โอเคสร้างแล้วเรียบร้อยตรงนี้เต็มมากฮะ นี่ทหารเรามาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเวลาเราสร้างเสร็จแล้วมันก็จะออกมาตรงนี้เลย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับไม่แน่ใจ <laughs> คือเกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะเนี่ยนะฮะถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับยังมีอะไรที่ ยังจะปลดล็อกอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองมาเล่นเองลองมาศึกษาเองนะครับเพราะว่าผมก็จะมาแนะนำแบบคร่าวๆเท่านั้นเพราะว่าตัวผมเองก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอะไรมากมายนะครับผม แค่มาแนะนำเกมใหม่เท่านั้นเองนะครับใครที่ชอบก็จัดไปนะฮะมันก็ไม่เชิงเกมใหม่มากหรอกนะครับ โอเค เอาไป รับ มีอะไรอีกไหมนี่โอ้5เพชรเนี่ย โอเค เราก็จะได้ของรางวัลพวกนี้นะครับเวลาที่แบบว่าเราทำอะไรเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้ทหารเราเต็มตรงนี้ก็สร้างไม่ได้แล้วเราต้องขยายพื้นที่ก่อนนะครับมันถึงจะแบบปลดล็อกอะไรออกมานะครับนะตรงนี้เดี๋ยวเราพาทหารเราออกไปจัดการอีกสักรอบดีกว่าเนอะนะฮะออกไปต่อสู้ข้างนอกกัน พร้อมจะไปลุยกันดีกว่า มา มาด่านนี้ก่อนดีกัน โอเคเลื่อน มาให้หมดเด อ้าวทำไมมีแค่นี้อ๋อโอเคโอเคไอทหารอีกตัวยังไม่มีไง ลืมไปว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ ให้มันเลื่อนแค่นี้ก็พอครับโอเค ไปจัดไป มา ยีใหม่มาดินี่ โอ้ อันนี้เริ่มจะ ยากขึ้นแล้วนะ ผมว่า <laughs> ไหวปะวะ มีอยู่ทั้งหมด สองอันนะเนี่ยไอ้ที่ยิงอ่ะ โอเคลองอ้าว3ไม่ใช่2นะ ทหารเราจะตายหมดปะวะ ไม่ลองไม่รู้นะเอามาให้หมดเลยแล้วกัน มาจัดไปเพื่อน นี่โอ้โห อ๋อมันยิงไม่ได้นี่หว่า อ๋อโอเคยิงได้แล้ว เอ้ยเอ้ยเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย ทางนู้นเพื่อนทางนู้นทางนี้ เราสั่งมันไม่ได้ด้วยดิ อาพาธ แต่ก็ยังปล้นเงินได้บ้างนะครับ เหลือกี่ตัววะ <laughs> เออ นั่นแหละจัดไปเพื่อนโอ้ยเหลือเยอะ โอเคที่เหลือป้อมโอ้โหอีก2ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ ตัวผมเนี่ยไม่น่ารอดเนี่ย โอ้โหโดนยิงไกลขนาดนี้ ยากเยอะพัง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 เลยพังเลยพังตรงนี้ดิ สั่งมันได้ไหมเนี่ย ไอ้เพื่อนเพื่อนอันนี้เอาอันนี้ โอ้โห เหลือกี่ตัวไม่รู้ครับแต่ใกล้แล้วล่ะใกล้จะหมดแล้วล่ะ จัดไปเหลืออีก3เนี่ย ไม่รอด พอเอาแค่นี้พอ <laughs> ทหารผมหายหมดแล้วอ่ะ กลับมาบ้านแล้วกัน โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะครับนะตอนนี้ก็ต้องกลับไปรักษาเยียวยาหัวใจที่บ้านก่อนนะฮะอ่ะแล้วก็ทหารใหม่ของเรากำลังจะออกมาแล้วนะครับก็มีเงินพอปะปายฮะ สร้าง อ่ะโอเค สร้างมาอีก เราต้องขยายพื้นที่นะครับเราถึงจะไอ้นี่ได้ อ้าวเงินก็ได้แค่นี้ครับต้องขยายพื้นที่เก็บตังค์อีกต่างหาก ไม่งั้นก็เงินมีแม็กแค่เนี้ย 2,500 เฮ้ยใช้นี้ด้วยเหรอ โอ้โห ไม่ใช่อัปเกรดเงินละ โอเค ที่เก็บตังค์ของเราอยู่ไหนนี่อันนี้ที่เก็บตังค์โอ้โหใช้อีก750นะครับไม่พออ่ะ <laughs> อีกนานเลยอะกว่าจะได้ ไม่ได้ใช้เงินนะใช้อันเนี้ย เต็มลืมไปโอ้โหนี่ก็จะกดอยู่นั่นแหละ เราก็ต้องออกไป อ่ะเก็บมาเรื่อยๆครับเก็บมาทีละนิดทีละหน่อยฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องออกไปต่อสู้อีกนะครับเราถึงจะแบบว่ามีเงินมีทองอะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่ม เราจะใช้ทหารพวกนี้หรือเปล่าหรือยังไงดี ต้องรอเวลามันอะ เนี่ยมันกำลังเอ้ยเอาไม่ย้ายดิโถ กดเข้าไปดู ใช้เวลาทั้งหมด 23 วินาที เหลืออีก 7 นาทีครับ ถึงจะสามารถที่จะได้ทหารเหล่านี้ทั้งหมดได้ ซึ่งก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปทีเดียวเลยไหม เดี๋ยวรอดูก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องสร้างอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้ทหารเรา มีพอประมาณนะครับ แต่ใกล้เต็มแล้วล่ะ เอาพวกนี้ไปต่อสู้ก่อนดีกว่า มา เดี๋ยวเราไปจัดการก่อน ออกไปพื้นที่นอกบ้านที่เดิม มาที่นี่ก่อน ใกล้ๆฮะ เอาใกล้ๆก่อน ไม่ต้องแบบไอ้นี่ ตอนนี้มีทั้งหมด 11 ตัวครับ เอาไปแค่นี้แหละ 11 ตัวอ่ะ โอเค สร้างได้อีกมา1ตัวมาแล้ว ไปเลย <coughs> มา เอาเคลียร์ด่านนี้ให้จบให้สิ้นครับนะ ตอนนี้ยังเหลืออีก ยังไม่ครบนะฮะ เราต้องจัดไป เอ้า มันมาใหม่แล้วนี่หว่า โอเค งั้นเราจะใช้ทหารเรา เดี๋ยวจะ เราต้องแบ่งทีมกันครับ เราลองฝั่งนี้ก่อนสักประมาณ 6 โอเค โอ้โห ไอ้นี่ไม่รอดว่ะ ผมว่าไม่ไหวว่ะ โอ้ยสู้ไม่ได้ อ่าฮะ จบ พาทหารมาตาย เอาง่ายๆเลยครับ บวกไม่ได้ครับ โธ่ชีวิต ถ้าอย่างนี้ก็ต้องแบบว่า ทำยังไงดี ไปหาที่อื่น อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ แต่มาดูก่อนแล้วกัน ให้มันวิ่งมาดิ โอเค เก็บได้เลยนี่หว่า หาของอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ 400 เนี่ย จัดดิ อู้ย ต้องต่อสู้กับมันว่ะ ให้มันเสร็จๆไปเลยได้ไหม เอาล่ะ เรียบร้อยครับ เราหาของอย่างนี้ก่อนก็ได้ <laughs> เลื่อนไป หาก่อน หาก่อน ใช้เพชรไปเลย จะได้แบบเสร็จไวๆ นี่ เจอของอะไรมาอีกแล้ว โอ้ใช้เพชร10เนี่ย ไม่เอา <laughs> รอเวลาหน่อยนิดนึง <coughs> มาหาของตามก้อนเมฆอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่าฮะ เรียบร้อย โอ้โหย ถ้ารู้อย่างนี้ก็มาหาตั้งนานแล้วพี่เอ้ย อ้าวเต็มว่ะ คืออะไรอ่ะ เคไปเลย นี่เนี่ย เย่ กลับบ้าน เรียบร้อยเข้าบ้านก่อนนะตอนนี้ครับ ปึ๊บโอ้ได้มาเยอะเลยทีเดียวเชียว ฮ่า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 เดี๋ยวนะ อัพเงินก่อนไหมนี่เนี่ย อัพไปเลยนี่ที่เก็บเงินเพิ่มเติม อ้าวอ๋อยังเอาให้มันเสร็จ โอเคนี่เนี่ย เอาให้มันเสร็จทีเดียวเลย เก็บของพวกนี้ นี่ ก็ไปหาของแบบที่ผมหานั่นแหละครับเมื่อกี้อย่าเพิ่งไปต่อสู้เลยฮะ <laughs> ผมก็เพิ่งจะรู้นี่แหละนะครับก็ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมาแนะนำแบบคร่าวๆประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากครับถ้าเกิดมีเวลาว่างๆเนี่ยจะมาเล่นอีกนะครับสำหรับเกมนี้อาจจะมาต่อนะครับ เพราะว่าเล่นตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบก็โหลดได้เลยนะครับลืมบอกไปนะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยนะมันหาโหลดได้ใน store ไทยของเรานะครับถ้า iOS แล้วก็ Android เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็โหลดได้เลยนะครับไม่ต้องไปพึ่ง APK ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม โอเคตามนั้นครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ